สวัสดีค่ะ เจนอยู่ที่โครงการเอริก้าวิวนะคะวันนี้เจนจะพาทุกๆคนไปชมอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งค่ะทำเลดีติดถนนสหกรณ์แถมยังอยู่หน้าโครงการด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์ด้านในนะคะ พร้อมโอนพร้อมค้าขายเหมือนกันค่ะทำเลดีแถมราคายังจับต้องได้ด้วยนะคะ อาคารพาณิชย์ที่เจนจะพาไปดูนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี้เองค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเราก็ผ่านเซเว่นนะคะ หมูทอดกลิ่นหอมหอมเย้ายวนใจเรามาถึงแล้วค่ะ หลังนี้เลยค่ะ เป็นโชคสองเด้งสำหรับผู้ที่อยากจะมาเป็นเจ้าของเลยนะคะ อยู่ติดทำเลหน้าถนนสหกรณ์แบบนี้เลยค่ะ อยู่หน้าช่องทางเข้าแบบนี้เลยค่ะ โชคชั้นที่หนึ่งนะคะ รับค่าเช่าจากผู้เช่าตึกโดยตรงเลยค่ะ ส่วนโชคชั้นที่สองนะรับค่าเช่าจากสัญญาเช่าเสาดีแท็กด้านบนค่ะ โชคสองเด้งนี้รายได้ต่อเดือนเกือบ สามหมื่น เลยค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่โครงการเอริก้าวิวนะคะ รีวิวจบท้องก็เริ่มร้องแล้วค่ะ เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงแม่ตุ่มหมูทอดพัทยาเจ้าดังเจ้าเดิมแล้วนะคะ จากพัทยาเองหน้าโครงการเอริก้าวิวเลยมีหลายเมนูให้เลือกสรรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูพวงหมูส้มแหนมซี่โครงอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เมาส์มอยกับแม่ค้าหวังจะได้ค่าตอบแทนเป็นข้าวเหนียวสักสองก้อนโอ้ยได้มาจริงๆค่ะ เป็นยังไงคะแม่ตุ่มหมูทอดเขาใจดีอย่างนี้นี่เองค่ะ เปล่านะคะเขาไม่ได้แถมค่ะ ต้องซื้อใครอยากทานแม่ตุ่มหมูทอดมาซื้อได้ที่หน้าโครงการเอริก้าวิวเลยนะคะ